ยังมีความช่วยเหลือจากภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนครับที่ร่วมกันบริจาคสิ่งของต่างๆนะครับรวมถึงบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องทหารที่บาดเจ็บรวมถึงเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจด้วยครับ เริ่มต้นที่บริษัท GULF Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF นะครับได้ตั้งกองทุน หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเยียวยาทหารและครอบครัวทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวขอบคุณในนามกองทัพบกกำลังพลและครอบครัวและบอกว่าจะนำทรัพยากรที่ได้รับไปใช้ตามวัตถุประสงค์อย่างเต็มที่และขอบคุณที่ GULF ได้ให้ความช่วยเหลือแก่กองทัพบกในหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นการขยายสัญญาณในพื้นที่ชายแดนหรือการมอบถุงยังชีพซึ่งที่ผ่านมา GULF ได้จัดทีม GULF อาสาจัดทำและส่งมอบถุงยังชีพจำนวนกว่า สองพัน ชุดให้แก่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงรวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบในศูนย์พักพิงตามจังหวัดต่างๆเช่นบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีพร้อมสนับสนุนงบประมาณเพื่อการบริหารจัดการภายในศูนย์พักพิงด้วยและมอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งล้านสองแสน บาทแก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดในระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนที่พื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี